สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมามาแบ่งปันเกี่ยวกับข้อมูลในการเข้าประเทศญี่ปุ่นของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อันนี้เอาจากประสบการณ์ของเราเนาะ ไปญี่ปุ่นมาเมื่อต้นเดือนมีนา ปัจจุบันเนี้ยไม่รู้นะคะว่าข้อมูลอัปเดตเนี่ยยังขอเรื่องพวกเอกสารใบรับรองวัคซีนอะไรหรือเปล่า พวกนี้ก็ให้ขอให้เพื่อนๆไปหาข้อมูลอัปเดตกันอีกทีเนาะ แต่ว่าเราจะแชร์เกี่ยวกับเมื่อต้นเดือนมีนาการจะเข้าญี่ปุ่นสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ สำหรับใครที่ฉีดครบสามเข็มแล้วก็ไปโหลดใบรับรองแพทย์จากหมอพร้อม ไปโหลดมาแล้วก็ไปกรอกใน Visit Japan นะคะ เวลาเราไปกรอกถ้ามันผ่านแล้ว ถ้าข้อมูลมันมันครบแล้วก็มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย แถบสถานะ แถบที่เราไปกรอกอะค่ะ มันของเราข้อมูลใน Visit Japan ของเรามันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งมันใช้เวลาไม่นานนะคะ ถ้าเรากรอกข้อมูลครบแล้วเราแนบเอกสารใบรับรองเนาะ มันก็แป๊บเดียว สำหรับใครที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ สาม เข็มอย่างเราก็ทำกันไปตรวจ พี ซี อาร์ ของเราเราไปตรวจที่คือจะไปตรวจที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วย ซึ่งเท่าที่เราหาข้อมูลมาเนี่ย บางคนก็บอกว่าให้ใช้ฟอร์มของทางประเทศญี่ปุ่น มันมีให้ดาวน์โหลดตามอินเทอร์เน็ตสามารถไปค้นได้นะคะ หลักๆแล้วเราไปหาข้อมูลจากกลุ่ม เอ่อ กลุ่มคนชอบเที่ยวญี่ปุ่นที่เขาสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมาใน Facebook นะคะ สามารถเข้าไปหาข้อมูลเข้าไปจอยกลุ่ม แล้วก็หาข้อมูลในนั้นได้เนาะ เราตอนเราไปแหย่ตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ย เราก็เตรียมเอกสารที่ใบรับรองแพทย์อะของทางญี่ปุ่นอะเราเตรียมไปด้วย เราก็ให้หมอเซ็นปั๊มทางโรงพยาบาลปั๊มให้เราด้วย คือของเราอะเราไปตรวจ พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลรัฐนะคะ จริงๆแล้วเราตรวจที่โรงพยาบาลอะไรก็ได้ที่มันมี เอ่อ ที่เขายอมเซ็นใบรับรองให้เราเนาะ ที่เขาออกใบรับรองให้เราได้ แต่ว่าด้วยความที่ของเราในที่เราอยู่เนาะ เราเช็คราคาหมดแล้ว ที่ถูกที่สุดก็โรงพยาบาลรัฐ เราก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาล เราไปทำการแหย่จมูกช่วงเช้า เราไปทำการตรวจก่อนเดินทางหนึ่งวัน ก็คือเราไปทำการแหย่จมูกตรวจ พี ซี อาร์ เสร็จแล้วก็ผลจะออกประมาณช่วงเย็นๆนะคะ เขาก็จะเอาทางโรงพยาบาลเนี่ยจะเอาข้อมูลเราเข้าระบบหมอพร้อมให้ ของเราเนี่ยเราก็เตรียมใบนั้นอะให้ทางโรงพยาบาลเซ็นให้ด้วย แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองเขาก็เอาข้อมูลที่เราตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ยไปใส่ในระบบหมอพร้อม เราสามารถไปคลิกไปดาวน์โหลด เอ่อ ใบรับรองในหมอพร้อมก็ได้ แต่ว่าตัว ตัวใบรับรองเนี่ยมันจะไม่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเนาะ มันจะเป็นภาษาไทยควบคู่กับภาษาอังกฤษอะค่ะ ตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่า หรือมันจะยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็โอเค เราก็ดาวน์โหลดจากตรงหมอพร้อมมา มันจะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนาะ แล้วก็เราไปกรอกใน Visit Japan อีกทีนึงนะคะ สำหรับใครที่ฉีดไม่ครบ สาม เข็มเนาะ ตอนที่กรอก Visit Japan เนี่ย ไอช่องมันจะมีให้กรอกสอง มันจะมีให้เลือกสองอันเนาะ มันจะมีแบบ อ่า ใส่ข้อมูล เอ่อ วัคซีน กับอีกอันนึง ใส่ผล พี ซี อาร์ ไอตรงที่ใส่ข้อมูลวัคซีนอะ เราไป ถ้าเรายังไม่กรอกตรงนั้นอะ ไอช่องที่ใส่ข้อมูล พี ซี อาร์ มัน มันจะคลิก มันจะแบบ มันจะไม่มีปุ่มขึ้นให้เราคลิกเข้าไปกรอกเนาะ เพราะฉะนั้นไอตรงที่ใส่ข้อมูล พี ซี อาร์ เราก็เข้าไปแล้วก็เลือกว่า เอ่อ เราจะไม่ submit เอ่อ ผล เราเออเขาเรียกว่าอะไร เราจะไม่ submit ข้อมูลของวัคซีน พอเราคลิกตรงนั้นเสร็จปั๊บไปใส่ข้อมูล พี ซี อาร์ ค่ะ ขึ้นมาให้เราคลิกเข้าไปใส่ข้อมูลได้เนาะ อันนี้ไม่รู้ของคนอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอันนี้พูดจากประสบการณ์ตัวเองเนาะ มันเป็นอย่างนั้นก็ลองทำตาม step นั้นดูนะคะ ถ้าของใครที่ขึ้นแบบของเราเนาะ เออจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราพยายามโหลดใบรับรองของวัคซีน แต่ว่ามันไม่สำเร็จ เขาจะใช้การยื่นข้อมูลของวัคซีน แต่ในวันเดียวกันนั้นหมอพร้อมมีปัญหา มันมันดาวน์โหลดไม่ได้ มันดาวน์โหลดใบรับรองไม่ได้ กรอกไม่เสร็จแล้วเรากลัวว่าจะมีปัญหาในการเดินทางอย่างนี้นะคะ เราก็เลยใช้วิธีเข้าหมอพร้อมเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะมีให้ดาวน์โหลดข้อมูลอีกหน้านึงที่มันที่หัวหัวมันจะเขียนเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษกำกับไปพร้อมกัน แล้วก็มันจะคือมันไม่ใช่รูปแบบหน้าตามันนะมันไม่เหมือนกับ คือเราเราเพิ่งมาเห็นหน้าตาใบรับรองที่สำหรับเดินทางหลังจากที่เรากลับมาถึงแล้วเราลองดาวน์โหลดอีกทีหน้าตามันไม่เหมือนกับที่เรายื่นไปเนาะคือหน้าตาใบรับรองที่เดินทางเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยมันดาวน์โหลดมาไม่ได้เราก็เลยใช้อันนั้นแล้วกันเราก็เลยแนบเข้าไปแล้วเราก็กรอกข้อมูลเข้าไปตอนกรอก Visit Japan สรุปว่าสักพักมันก็ขึ้นสีน้ำเงินละอ่ะก็โอเคว่าใบรับรองหน้าตาแบบนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันก็สำหรับใครที่มันไม่ได้หรือมันมีประเด็นอะไรเราลองแนบอันนั้นเขาเรียกอะไรนะลองแนบใบรับรองที่เราโหลดได้เข้าไปดูก่อนก็ได้นะคะคือคิดว่าเจ้าหน้าที่เขาก็คงมีวิธีตรวจสอบของเขาเนาะก็ก็ลองดูนะคะช่วงก่อนที่เราเดินทางอะเราหาข้อมูลเยอะมากแต่ละคนก็ให้ให้ข้อมูลหลากหลายกันไปเนาะก็เข้าใจว่าเป็นไปตามประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะบางคนก็บอกว่าถ้าใครมีใบรับรองแล้วต่อให้จะกรอก Visit Japan แล้วมันไม่ขึ้นหรือมันกรอกไม่สำเร็จหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลเนาะให้ถือผลผล พี ซี อาร์ หรือใบรับรองวัคซีนเนี่ยถือถือถือเข้าประเทศเขาได้เลยอะโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลยเนาะบางคนก็บอกอย่างนี้ก็ก็ต่างๆวิธีหาวิธีจัดการกันไปนะคะแต่ว่านี่ในประสบการณ์เราคือเราทำอย่างนี้เนาะใน Visit Japan มันจะมีให้เรากรอกสามส่วนแล้วสามส่วนนั้นเราต้องใช้นะสำหรับใครที่กรอกไว้เสร็จแล้ววิธีที่ง่ายวิธีที่แบบไม่ต้องยุ่งยากแบบเอาโทรศัพท์ออกมาหรือว่าเชื่อมเน็ตหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถ print print ที่มันติดชื่อข้อมูลของเรามาด้วยนะคะไม่ใช่ปริ้นเฉพาะที่มันขึ้นสีน้ำเงินมานะเอาที่มันขึ้นสีน้ำเงินแล้วก็มีข้อมูลของเราเนี่ยติดมาด้วยเนี่ยปริ้นมาไว้ด้วยกันแล้วก็มันจะไวเวลาเราไปต่อแถวคือคือไม่ต้องห่วงนะคะว่าเอ๊ะมันต้องทำยังไงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องโชว์แถบสีอะไรตรงไหนที่ไหนอะไรเงี้ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยถือป้ายบอกนะคะว่าแถวนี้อะ step นี้ขอโชว์ขอโชว์ Visit Japan ที่มีสีสีน้ำเงินอันนี้อย่างเงี้ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเราก็แค่เตรียมอันนั้นโชว์ให้เขาดูคือเราเราไม่ต้องกังวลว่าแล้วเราจะทำถูกไหมอะไรยังไงแต่ละขั้นตอนมีเจ้าหน้าที่คอยกำกับดูแลเนาะมันมันไม่ยากเนาะสำหรับใครที่กังวลเรื่องนี้นะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Visit Japan เนี่ยก่อนเราจะกรอกข้อมูลครบได้ครบทั้งหมดเนี่ยเราต้องจองที่พักก่อนนะคะเพราะว่าใน Visit Japan จะมีถามเกี่ยวกับที่พักของเราว่าเราจะพักที่ไหนที่พักชื่ออะไรเบอร์ติดต่อของที่พักเนี่ยเราต้องใส่ข้อมูลเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้น ก่อนเราจะกรอก Visit Japan เราต้องมีข้อมูลที่พักต่างๆครบหมดแล้วเนาะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ข้อมูลคือนอกเหนือจากนี้ไม่รู้ว่าสรุป ไม่รู้ว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ว่าอันนี้เอาแค่เท่าที่ เท่าที่ เอ่อ เขาขอตอนที่เราเข้าประเทศเมื่อช่วงวันที่สามมีนานะคะ
อ๋อ
แต่ว่ามีเพื่อนเราอีกคนนึงที่ไปด้วยกันอะติดตมนะ พาสปอร์ตเขาเนี่ย เข้า auto scan ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ทั้งที่ข้อมูลในหน้าพาสปอร์ตก็ครบทุกอย่างนะคะ วันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆมีครบ แต่เข้าไปช่อง auto auto scan ตรวจไม่ผ่าน เขาก็เลยโดนแยกเรียกแยกออกไปอีกแถวนึง ก็ไปต่อแถวที่ไม่ใช่ auto scan เนาะ ไปต่อแถวที่ต้องเข้า ต้องไปตรวจกับตมที่จะมีคนสแตมป์ให้เรา แต่ประเด็นคือเขาเข้าไปแล้วพอถึงคิวเขาเจ้าหน้าที่สแกนคิวอะยิงบาร์โค้ดหรืออะไรพาสปอร์ตเขาแล้วมันไม่ขึ้น เราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าพาสปอร์ตมันผิดปกติตรงไหน หรือมันต้องไปแก้ยังไง ก็เลยติดอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็เรียกแยกตัวออกไปอีกที่หนึ่งให้ไปนั่งรอ เราก็ลุ้นมากว่าจะผ่านไม่ผ่านเนาะ แต่ก่อนหน้านี้คือเราเตรียมข้อมูลกันครบหมดแล้ว เรา เราถือ คติว่าเยอะไว้ก่อนเตรียมให้ครบไปก่อน เกินดีกว่าขาดเงี้ยเนาะ เราเตรียมทั้งข้อมูลตั๋วไป เอ่อ เราปริ้นทั้งข้อมูลตั๋วไปกลับ ข้อมูลที่พัก อืม เราซื้อประกันการเดินทาง เสร็จแล้วก็เบอร์โทรเจ้าของที่พักเนี่ยเราปริ้นใส่กระดาษทั้งหมด แล้วเราก็เอาใส่แยกกันคนละแฟ้ม เราก็ให้ถือไว้ พอเขาโดนเจ้าหน้าที่เรียกเนาะ เขาก็เอาแฟ้มนั้นให้เจ้าหน้าที่ดู เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดดูว่า อ๋อ เขาก็ถามว่าอันนี้คือ เขาก็ถามประมาณว่าอันนี้คือตั๋วกลับใช่ไหม อันนี้คือที่พักใช่ไหม อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ถาม แล้วเขาก็หายเข้าไปในห้องนานมากเนาะ เราก็ลุ้นว่าเราจะได้เข้าประเทศกันไหม หรือเราจะโดนส่งกลับ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลครบอะ เราคิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ แต่คือจริงๆตัว ตัวที่นักท่องเที่ยวอะ คือเรามาเที่ยวกันจริงๆ เราไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่มันติดที่ว่าพาสปอร์ตอะ มันยิง เขาเรียกว่าอะไร มันยิงบาร์โค้ดเหรอ มันสแกนไม่ได้เนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร แต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้เข้าประเทศก็ได้เที่ยวกัน ก็ปกตินะคะ ก็ อันนี้คือประสบการณ์ตรงของเราเนาะ ที่เราไปมาเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาค่ะ ข้อมูลก็ ก็มีแค่ใบรับรองการฉีดวัคซีน ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบก็ผลตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เสร็จแล้วก็พาสปอร์ต หลักๆแล้วข้อมูลที่ของเราเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาเนาะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมไปอัปเดตกันนะคะ สำหรับใครที่กำลังจะไปในอีกเดือน สอง เดือนข้างหน้าหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ขอ ไม่รู้นะคะ เราไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ในส่วนของวิธีการกรอก Visit Japan เนี่ย มี มีวิธีเยอะแยะมากมายเลยใน YouTube เนาะ มีคนสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนไว้แล้วเนาะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังจนจบค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย